เหรียญชนิดราคาเนี่ยรายละเอียดเป็นเหรียญเหรียญรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ เนี่ยค่ะ วันที่ยี่สิบหกพฤษภาสองห้าสี่เก้าประเทศไทยเหรียญนี้นะคะมูลค่าหน้าเหรียญคือเก้าร้อยบาทแต่ด้วยด้วยความที่ เขาผลิตออกมาเหรียญนี้เนื้อเนื้อเงินดีมากเลยนะคะ เก้าจุดเก้าจุดเก้า ตอนที่จำหน่ายที่กรมครั้งแรกออกมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่หน้าเหรียญคือเก้าร้อยบาทค่ะแต่พอตอนมาระยะตอนหลัง เขาก็มาปรับราคาใหม่ให้สมดุลกับเหรียญอื่นๆเพราะว่าเหรียญอื่นๆเขา เขาเท่าหนึ่งเท่าของหน้าเหรียญหน้าเหรียญแปดร้อยเขาจำหน่ายพันหก หน้าเหรียญแปดร้อยจำหน่ายพันหกแล้วพอมาเหรียญนี้หน้าเหรียญเก้าร้อยจำหน่ายพันห้าเขาไม่สมดุลกันเขาก็ปรับใหม่ค่ะ กรมก็จำหน่ายออกมาพันแปด เราเอาออกจากกรมพันแปดนะคะช่วงนั้นหลายคนคงจะมีประสบการณ์นี้นะคะคนที่นักสะสมหรือพ่อค้าแม่ค้า หลายคนนะคะเพื่อนๆบ้านนาเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ช่วงนั้นเราออกจากกรมมาพันแปดเรามาขายได้เท่าไหร่ สามพันนะคะสูงสุดรู้สึกจะเป็น สามพันเก้าค่ะสูงสุด สามพันเก้า ก็อยู่ยาวเหมือนกันนะ อยู่เป็นปีเหมือนกันน่ะสามพันเก้าปัจจุบันนี้อยู่เท่าไหร่รู้ไหมคะ ต่ำจองค่ะต่ำจองจริงๆ คือคือราคาที่เราจองซื้อนะคะเราก็เราแลกมานะคะพัน พันแปดใช่ไหมคะณปัจจุบันนี้ซื้อขายกันไม่ถึงอะค่ะ ถ้าใครขายได้พันแปดสองพันนี่ถือว่า ถือว่าขายได้ราคา ส่วนมากเลยทำไมจะต้องมาเทกันก็ไม่รู้นะช่วงหลังเนี่ยโหเทกันแบบว่ากระจายเลยอะขนาดทองคำนะตอนเอ่อมีช่วงเมื่อปีที่แล้วอะต้นต้นปีขายกันทองคำหนึ่งเอ่อเหรียญพระเพลิงทองคำขายกันสามหมื่นสองแล้วก็แถมเหรียญเงินแถมเหรียญนิกเกิลด้วยทั้งชุดเลยอะขายสามหมื่นสองโอ้โหณปัจจุบันนี้ห้าหมื่นกว่า ห้าหมื่นกว่า แค่ปีเดียวทิ้งเงินไปสองสามหมื่นเลยแหละ น่าเสียดายจังเลยเนาะถ้าเก็บไว้อีกหน่อยเนี่ยคนมีคนเก็บไว้เยอะค่ะคนเขาไม่ยอมขายคนที่เขาเขาถือได้เนาะเขาเก็บไว้ได้ตอนนี้ท่วมแล้วค่ะคนที่ แต่ก็ไม่เป็นไรบางคนที่เขาขายแล้วเขาเอาเงินมาหมุนอย่างอื่นหลายรอบก็ได้คืนขึ้นมาแล้วแหละ เขาได้กำไรจากตรงเอาเงินมา มามาใช้อย่างอื่น มาซื้ออย่างอื่นขายอะเนาะพวกพ่อค้าแม่ค้าเข้าใจได้อยู่ถ้าเงินจมรอเวลาในสำหรับคนเงินนิ่งอะทำได้อย่างป้านาถไม่ทำทำไม่ได้แน่นอนค่ะอะไรมาป้านาถขายหมดแล้วค่ะผ่านมือค่ะซื้อมาขายไปของป้านาถนะคะซื้อมาขายไปเนี่ยอย่างเงี้ยซื้อเข้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเผลอๆพรุ่งนี้ป้านาถก็ ขายหมดละ ไม่เก็บ กำไรบ้างขาดทุนบ้างเสมอทุนบ้างก็คือปล่อยหมดค่ะไม่เก็บ ซื้อมาขายไปนะคะฉายาป้านาถแม่ค้าแม่ค้าสายเหรียญหมุนเวียนหมุนอยู่นั่นแหละค่ะหมุนซื้อมาขายไป ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะท่านใดมีต้องการขายก็ติดต่อทักมา คุยได้เลยถ้าถ้าเยอะๆนะคะถ้าเยอะๆนะคะทักมานะคะไม่ต้องส่งเหรียญมาค่ะ เยอะๆต้องการเทเลยนะคะป้านาถไปรับถึงบ้านได้นะคะมีทีมงานค่ะป้านาถไม่ไปเองมีทีมงานนี่น้องๆค่ะน้องๆเขาเขาพร้อมเขาสะดวกค่ะโอเคคงเจอกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ